สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้ผมโคตรปวดขี้เลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สองตัวบ้านั้นมันจะยืนอยู่ตรงนี้ทำไม เฮ้ยขี้จนตีนกาขึ้นเลยเนี่ย ยอมสักทีเถอะเพื่อน มันรู้อีก เฮ้ย เฮ้ย ปิดซะดีไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อั้นไว้ก็ได้ เฮ้ย ดูคลิปน้องเนทดีกว่าเว้ย เฮ้ย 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 อย่าบอกนะว่า มันหายไปแล้ว วิ่งมาในความเร็วสูง <laughs> ปิดประตูดิเฮ้ย ปิด เอาจิ้มหายนะจิ้มไม่โดน
ตายแน่ไอ้หน้าลุงหนวด
ปิดสิวะ
นั่นแหละ
อ้าว หัวเราะเกอร์ เสียงเพลงแบบนี้มัน ไอหมีขี้ มา หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ กดข้างล่างนี้เลย